สวัสดีครับผมต้อมครับร้านขนมถังแตกป้าติ๋มครับวังหลังท่าน้ำศิริราชครับร้านนี้เข้าปีที่10แล้วครับเป็นชอบขนมไทยครับปกติก็ชอบขนมถังแตกอยู่แล้วมันหาทานยากนะขนมถังแตกก็อยากจะขายอะไรที่มันขายได้ทั้งวันเป็นของ ฝากของคนเดินไปผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับก็เลยเลือกมาเป็นขนมถังแตกครับ ร้านขนมถังแตกของผมมีทั้งหมด10ไส้ครับ มีไส้ฝอยทองครับลูกเกดข้าวโพดมะพร้าวงาสังขยา ไส้เค็มครับไส้ถั่วเหลืองเผือกกวนครับ10หน้าครับไส้ที่ขายดีที่สุดก็น่าจะเป็นหน้าไส้ฝอยทองกับไส้มะพร้าวครับ วัตถุดิบก็เลือกใช้น้ำตาลที่ดีนะครับสดใหม่เป็นวัตถุดิบของไส้น้ำตาลงาที่เป็นไส้มะพร้าวบวกกันนะครับแล้วก็ไส้ถั่วเหลืองนี่ครับแล้วก็เป็นส่วนผสมของน้ำตาลน้ำเชื่อมที่เราใช้ปรุงกับแป้งด้วยครับน้ำตาลษฎาเนี่ยมันดีตรงที่เม็ดเล็กครับสะอาดแล้วก็ละลายง่ายครับปกติผมใช้ทำน้ำเชื่อมอยู่ก็ผมก็ใช้น้ำตาลเนี่ยครับ น้ำตาลษฎาเปลี่ยนแล้วละลายง่ายใช้ดีครับ